ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมสองคนก็คือบาสแล้วก็ตะวันนะ ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับ map Strongest เป็นเก่า แต่ว่าการต่อสู้ของพวกเราก็คือ อย่างนี้ไหมไอ้บาสเอาปะก็คือ ถ้าเกิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งตายห้ามใช้ตัวซ้ำเลยสมมติ
อ่าได้เลย
สมมตินะมึงสามารถฆ่ากูได้ กูก็ต้องเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆเว้ยห้ามใช้ตัวเดิมอะ
โอเคใจละแล้วสมมุติว่าแพ้เนี่ยสมมุติถ้าครบแล้วทำโทษคืออะไรวะเพื่อน โดนตอก
เฮ้ยไม่ใช่โดนตอก แป๊บนะเจ้ากี่รอบดี ห้าไหมสักห้ารอบเออเอ้ยไม่ห้าดีกว่าเอาเป็นหกเลยกัน เลขคู่
เดี๋ยวมันมีกี่ ห้าห้าห้ามันมีห้าตัว
งั้นก็เอาห้ากันนะก็คืออย่างนี้เว้ย อย่างแรกก็คือ ครั้งแรกเราจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งมาสู้กัน ตัวซ้ำก็ได้ ตัวไม่ซ้ำก็ได้แล้วแต่ แล้วก็ ทำแบบนี้ไปเรื่อยถ้าเกิดฝั่งไหนแพ้ก็เปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆแม่งเลย แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกลับมาจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือ เราก็จะทำให้ เราก็จะโดนลงโทษก็คือการที่ ให้เงินแล้วกัน เอาวะ ให้เงินที่โรงเรียน
โอ้ย
กี่บาท5 บาท10 บาท5 บาทแล้วกันเอาไหม
5 บาท
เออ
ได้ เงินไหนเพื่อนเอาเงินนี้ป่ะนะพี่กำลังชูอยู่เนี่ย
ทายหัวก้อยวะนะไปไปเริ่ม
แป๊บหนึ่งชิปล็อกก่อน นับสามไหม
สาม สองหนึ่ง
เกิน โอ้ย
ทำไมดาบ
วันเจอแล้วเพื่อน
โอ้ย เลโก้เขียวโลยเหี้ย
อ๋อ เขียวจูโร่ <laughs>
โอ้ยนะ กูจะกลายเป็นลูกบาสไปแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะสีฟ้าเวทไฟคุ้น
วันโดนครับ
ๆบาสทำไมเหมือนเคียวจูโร่สู้กับบาสคาตาเลยวะ
อืมระเบิดตูมเลย โอ้ยเกือบตายวันบอก ประเด็นคือมีแค่ skill เดียวไง
ใช่เหรอ
ใช่เพื่อนมีแค่ skill เดียวแต่ไม่เป็นไรเล่น easy เมียวไอวันโดนอีกแล้วทันจิโร่ทันจิโร่
เลโก้โว้ย
บูมแตกไปหนึ่ง
เปลี่ยนตัว
มันโดนตอก
มา มาแล้วบาส
นี่นะ
เออใช้อันตีได้นะ
เนี่ยครับ
มา
เงินที่ผมจะให้วัน
สามสองหนึ่ง
เมียว
เฮ้ยทำไมมันตีกันไม่โดนเลยวะ
วันงง วันงง <laughs> วันงง
ทำไมมันดูตีไม่โดนเลย
วันงงครับจังหวะนี้
เอาร้อย
วันงงงง โอ้ยโดนแล้วจังหวะนี้ครับโดนคอมโบวัน โอ้โหแฮะแฮะแฮะโอ้โหแฮะโอ้ บึ้ม เออ เออเออเออ
อ้าว
เดิน แกไม่รอดโอ้
อัปเปอร์คัต
เมียวเมียวเมียวไอวันโดนเรียบร้อย
ทุกคนผมจะไม่ยอมแพ้ครับ
ฝนตกฝนตกฝนตก บ้านมึงฝนตกปะ
น่าจะไม่นะ
ว่าเริ่มลงเม็ดแล้วว่ะเพื่อน
ท่านผู้ชมครับผมจะไม่ยอมแพ้แต่มันก็ค่อนข้างจะยากเลย
เออ
ว่าดูตัวไม่โคตรสแปม เอือ
แบบนั้นแบบนะ
เออเกือบ เฮ้ยเอ้ยกูโดนเหลี่ยม
อืม
มาอย่างนี้ โอเคครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ไอ้บาสมานะ
ครับ
โอเคไหม
ไม่ต้องตัดแล้วครับ
มา
โอ้ยสู เออ โอ้ยมันเล่นดูง่ายจังวะ
โอ้กูโดนละ รู้หรือไม่ว่าถ้าเกิดไอ้บาสมีโกโจคือผมจะแย่กว่านี้
ไอวันติดคอมโบเท่ากับแย่
แต่กูติดสแปม
โอ้ย โอ้ย อ่าได้นะวันหลอก ไม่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 ตายโอ้ยนั่งเก้าอี้พอดีเลยสู เฮ้ยเฮ้ยติดติดติด เมียว
ผมกำลังจะสะกิดบาสเบาๆ
เออ ไอโอ อ่าได้นะวัน
ผมแค่สะกิดเบาๆ
เจอ มาละ
อยู่นั่นนี่เอง
ฝนตกโว้ย ดัง
เออ
บ้านฝนตกปะ
ตกแล้ว มาต่อต่อต่ออย่าไปนอกเรื่อง
โอ้ยโอ้ยน่ากลัวน่ากลัว
อะไรอะเพื่อน
โอ้ยมีแค่ไม่กี่ skill ที่กูจะรอด
มันก็อยู่ที่ว่ากูจะใช้โดนหรือเปล่านะ เอากูโดนละไม่แพ้ลีกู
ไอ้วันโดน
เฮ้ยมึงจะไปไหนวะ กูไม่รอดแน่เลย เออเรียบร้อยไม่น่าเปิด
วันแตกไอ้เหี้ย
อืม <laughs> แปลกๆมาครับตัวต่อไป
เยสเจนอดว่ะ
เม็ดเล็กๆ skill หนึ่ง skill สองที่มันต่อยอยู่วะ
เอ้า
ยับพอเอาไม่โดน
อ้าววันโดน
แพ้สกายเร็ว
โอ้ยกูแตก วันไว้ชีวิตหน่อยเพื่อน เพื่อนมันนะเพื่อน โอ้ยวันเกย์
ชาพนักกิจให้เลย เดี๋ยวนะบ้าตอนนี้ใครชนะไปเท่าไหร่แล้วกูชนะไปสองป่ะมึงสองกูสอง ไปเคลียร์ตัวเดียวกัน
ทำไมบล็อกแม่งไม่ติดเลยวะ โอ้ย วันติงไง
โอ้ย
บึ้ม
กูโดนละ
ต่อหน้าเลย ทำไมมึงต่อยโดนกูต่อยไม่โดนบ้างเลยวะไอ้วันมึงอยากขัดบ้างเด้
เฮ้ยไม่ กูจะไม่ยอมเสี่ยงกันห้าบาท
เนี่ยแล้วต่อยแม่งก็กระเด็นเนาะ
เอ้าเผาไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย กูชอบเผาไม่โดนมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยกูไม่โดนเลยอย่างนี้จริง เฮ้ยวันไว้ชีวิตหน่อยไอ้สัตว์
ได้ได้
เออ
เอามันแรงขึ้นเหรอเวลาชาร์จอะ
มันแรงดิเอากูตายเลย
เฮ้ยแต่ทำไมไม่ได้ skill เชียนี่แม่งไม่มี damage วะไอ้อะ โดนปะ โดนดิ บาสถ้าเกิดมึงโดน ulti เจนอสมึงเครื่องมึงจะรับไหวป่าวะเพื่อน
แนะนำว่าอย่า
โอเคงั้นก็อย่าใช้
คือทำไมเวลากูต่อยโค้งๆเนี่ยมันต้องไม่ได้เสมอเลยวะ เชื่อวันตัดเพื่อนเลย
ไปตัดเกยเซฟนู่น ใช้ตัวอะไรอะพี่ ตอนนี้ผมชนะไปเท่าไหร่วะ บาส
โอ้ย
บาสมึงเปลี่ยนตัวกี่รอบแล้ว อันนึงขอจำมัน อะตอมิกหนึ่งสอง อันนี้ตัวที่สามโอเคสามตัว เลขสี่แล้วดิเอาจริงมันต้องสี่ โอ้ยไซตามุ เชียฝนตกแรงจัด โอ้ย โดนกูแน่บาส โอ้หมัดรัวกลับ โอ้ยเชี่ยไม่ขัดจังวะ อาจจะเห็นการต่อสู้มันดูแปลกๆหน่อยนะครับเพราะผมเล่นไม่เป็น
เดี๋ยว โอ้ย วันเอาบอท
แปลกๆ เพราะผมโดนอัดไสยเวท
โอ้ยเน็ตก็ปิง
ทำไมมันไม่เคยโดนเลยวะ มันโดนนะแต่มันเหมือนไม่ค่อยเข้า ยำกระหม่อม เอ้ยมันเบานะวะเฮ้ย มึงบั๊กไรเหี้ยมันตัวบั๊กแล้วสัส
แอก ไอ้วันเฉียด
ทำไมมึงดูบักบักจังวะเอือ
มันแตก
มันสกิด ตอนนี้กูเปลี่ยนไปแล้วมึงเปลี่ยนไปแล้วสี่กูเปลี่ยนไปแล้วสี่ใช่ปะ
ใช่
แป๊บนึงกูใช้ไซตามะไปแล้วนี่ไปแล้ว
เอ้ย
ไปแล้วอ๋อเหลืออีกสองตัว ของกูเปลี่ยนไปสาม
มันหาย ไอ้วันอยู่ไหนอะ
อันนี้ตัวที่สี่กู อยู่นี่อยู่นี่อยู่หลังมึงอะ
มาเลยเริ่มเลย ให้เปิดก่อนอะให้เปิดก่อนอะ
โอ้แย่จัง โอ้ไปไปทุกคนได้
บายบาย
ไอ้ตัวสี่ต่อไปตัวที่ห้า
โอ้ยไอ้วันโดนโคตรตึงอะมามามาเสมอก็กูต่อให้เสมอเลยอะป่ะ
<laughs> ต่อให้เสมอ
แบบตัวสุดท้าย
ไม่เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยวกูลืมเปลี่ยนตัว
บึ้ม
ไอ้บาสบาสตัวที่มึงเกลียดมาแล้วบาส
อะ ฮะ
<laughs> ตัวที่มึงเกลียดมาแล้ว
มึงเล่นตัวอะไรวะเพื่อนโอ้ยตัวสเกียร์ โอ้ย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  เอาแล้วตัวไอ้วันตึงเลยอะ ตัวไอ้วันตึงเลยอะ โอ้ยเน็ตยาเน็ตยา บึ้ม
พ่องตาย
ชิบ เหลือสองเอ้ยแบตเหลือสอง
โอ้แย่จัง
แย่จริงๆอะเพื่อน โอ้ยวันใจเย็นเพื่อน
ไล่ลำ
ยังไล่ลำเลย วันไว้ชีวิตด้วยเพื่อน
ไม่ กูไม่ไว้
เมีย โอ้ย
ชอบจำ
บึ้ม โอ้ย โอ้ยเกือบกิน
มึงไม่อยากเป็นหัวแบนเหรอเพื่อน
ฮะ
มึงไม่อยากเป็นคนหัวแบนเหรอวะ
ใครแบบเป็นหัวแบนนะเพื่อนมึงยังไม่อยากเลย เฮ้ยเล่นยากว่ะ
ทำไมมันดูตีไม่โดดเลยวะ
กูก็ตีไม่โดนคือมึงแดดหลบไปมา
มันก็ทั้งคู่อะ
อ้าวสวยดิ โดน บึ้มอ้าวโดน โดนเฉย โอ้ยวันเข้าหิมะเลยอะไอ้วันเข้ากองหิมะเลย โอ้ยไม่น่าไว้ใจ
เฮ้ยไม่น่าไว้ใจเลย กูบอกจะน่าไว้ใจ
โอ้ย โอ้ยน่าไว้ใจจริงๆอะเพื่อน
น่ากลัวโคตรดีอะ
เมียว ศึกนี้จบเมื่อไหร่
โอเคจบแล้วล่ะ แม่กูโดนครึ่งหลอดเนี่ยไอ้เหี้ย
บึ้ม
จะได้ละจะได้แล้ว
บอกเพื่อน ไอ้วันมีอะไรจะบอก อ่ะกูให้มึงไปรีเลือดเลย ให้เหลือครึ่งหลอดให้เหลือประมาณครึ่งหลอด
ให้เหลือครึ่งหลอด
เดี๋ยวกูจะนั่งอยู่ตรงนี้
โอ้ย เก็บสัส
นั่ง เหรียญ เหรียญที่กูจะให้มึง หน้าครึ่งหลอดเมื่อไหร่บอก
ฮ่าครึ่งหลอดละ
อ่ะดี
เออ
จริงอ่ะ
เออ
เออแป๊บนึงล็อกก่อนชิปล็อกก่อน เอ้ยวันกูมีอะไรให้ดูไว้เพื่อน
อะไรวะ
Take me like กูจี
โอเคครับทุกคนผมมาให้ละ
มาหาหน่อยเพื่อน
เก็บที่มือกู
โอ้ยวันปิวเลย
ทำไมมันเดินไปนะวะ
โอ้ยวันเก็บ มาหาหน่อยวันอ้าวบ๊ายบาย
โอ้ไม่นะบาส ก็ทุกคนครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะพอดีไอ้บาสน่าจะแบตหมดไปละ ก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะก็ไปแล้วบาย